วันนี้มีคนมาถามหมอค่ะว่าถ้าอยากหน้าเด็กฉีด filler ตรงไหนดี เพื่อนๆช่วยกันคิดนะคะ แล้วรอดูค่ะว่าตรงกันไหมสำหรับตัวหมอเองนะคะหมอจะคิดก่อนว่าคนที่เขาดูหน้าเด็กเนี่ย character เขาเป็นยังไง ตัวหมอเองนะคะอันดับแรกหนึ่งก็คือหน้าเขาดูไม่ห้อย ดูกระชับ ดูตึง เอาง่ายๆว่างั้นข้อแรกคือตึง ข้อสองคืออิ่มไม่มีร่อง พวกแบบร่องใต้ตาร่องแก้มร่องหน้าตอบอะไรเงี้ยหน้าเขาจะดูเต็มดูอิ่มทำให้ดูเด็กแต่ว่าไม่ได้อ้วนนะสามจะมี detail เล็กๆน้อยๆที่ทำให้ดูน่ารักค่ะ ปากที่มันดูจุบุจุบิอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เขาดูน่ารักขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะถ้าอยากฉีด filler แล้วทำให้ดูหน้าเด็กอันดับแรกค่ะฉีดตรงให้ทำให้หน้ายกค่ะ เช่นฉีดขมับ ฉีดแก้มส้มจะยกพวกร่องแก้มได้ ฉีด jawline แถวนี้นะคะ ในคนที่มีกระเปาะมียวงตรงนี้ ก็จะทำให้หน้าตรงนี้ดูตึงดูยกขึ้นสองคือฉีดเติมเต็มร่องลึกค่ะ เช่น คนที่มีร่องใต้ตา ร่องแก้ม หรือว่ามีแก้มแก้มส้มบางคนอาจจะแบนยุบเข้าไปเลยนะคะ ก็จะทำให้หน้าตรงนี้ดูโทรมดูเหนื่อย แล้วทำให้มีร่องแก้มเกิดขึ้นด้วย พอเติมปุ๊บมันจะยกร่องแก้มขึ้นนะคะสามค่ะเติม detail เล็กๆที่หมอบอกเช่นเติมปากคนนี้เวลาพูดแล้วมันดูน่ารักตะมุตะมิมากเลยอะไรเงี้ยนะคะก็เป็นการเติม detail ค่ะเพราะฉะนั้นใครอยากหน้าเด็กนะคะ ก็ลองพิจารณาดูสามจุดที่หมอบอกนะ เติมให้ตึง เติมให้เต็ม แล้วเติมให้มี detail น่ารักก็น่าจะดูเด็กขึ้นนะคะ